สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ สุพิศลา มาพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ กล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ มันมีกังหันลมด้วย บรรยากาศดี แล้วก็มี มีเขาเรียกว่าอะไรวะ มีที่รับลมชมวิว แล้วก็มีแพ แพไว้นั่งเล่น <laughs> เดี๋ยวพาไปดูเดินดูบรรยากาศ วันนี้ มื้อนี้มาแบบชิวๆนะครับ เนาะบ่ตัดมากมาย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ สวยอยู่นะ บรรยากาศดี เดี๋ยวพาขึ้นไป บนกังหันลม ข้างล่างก็มีที่นั่ง นี่นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นสะพาน แล้วก็มีศาลาให้นั่งเยอะแยะ มาได้นะครับ มาได้ อยู่ที่ตำบลโพไซ แถวๆบ้านผมเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ แล้วก็จุดขายน้ำ ร่มเย็นมาก วันนี้ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่ นะ ดูข้างล่าง คนก็มาไม่ค่อยเยอะ นะ พอดี คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะ มีที่ถ่ายรูปด้วยนะ มาได้ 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 โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พามาดูบรรยากาศชิวๆนะครับ เนาะ ไปเจอกันใหม่วันหน้าก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย